สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอพูดถึง เทคนิค scaffolding เนื่องจากว่า เทคนิคนี้เป็นเทคนิคหลักนะคะที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาชุดฝึก ครั้งนี้ขึ้นมาให้คุณครูนะคะ ประเด็นสำคัญที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือในเรื่องของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เราใช้คำนี้เพราะว่านำมาจากภาษาอังกฤษนะคะซึ่งภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า at risk students นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปว่าเวลาที่หมายถึงนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราจะหมายถึงนักเรียนกลุ่มที่อาจจะเสี่ยงทางด้านวิชาการ หรือเสี่ยงทางด้านพฤติกรรม หรืออาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของแนวคิด ในการพัฒนาความสามารถในการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นทฤษฎีของไวกอสกี้หรือบางคนก็ออกเสียงว่าวีกอสกี้นะคะ ท่านเป็น educator ชาวรัสเซียนะคะ เราจะพูดถึงความหมายของเทคนิค scaffolding และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะมาพูดถึงแนวคิดการพัฒนาความสามารถในการเรียนรู้โดยนำเทคนิคนี้มาใช้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่า เทคนิค scaffolding ของเรานะคะ เป้าหมายหลักเลยจริงๆเนี่ยจะเป็นเทคนิคที่นำมาใช้ช่วยนักเรียนเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคล นักเรียนที่เป็นปัญหานะคะ หรือมีปัญหาในบางสิ่งบางอย่างนะคะ โอเค เมื่อเรามาพูดถึงนักเรียนกลุ่มเสี่ยงอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะ ในตอนต้นว่า มักจะหมายถึงเขาอาจจะมีปัญหาทางด้านวิชาการหรือพฤติกรรม เพราะฉะนั้นแนวทางหรือโอกาสของเด็กกลุ่มนี้ค่ะมีเป็นไปได้อยู่สองทาง นั่นคือเขามีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ในขณะเดียวกันหลายๆคนนะคะของนักเรียนกลุ่มนี้ ก็กลายเป็นเด็กที่ล้มเหลว ในฐานะที่เราเป็นครูนะคะ แน่นอนว่าคุณครูทุกๆคน แล้วก็มั่นใจว่าคุณครูทุกๆท่านในที่นี้ก็เหมือนกันนะคะ คงหวังว่าเส้นทางที่เด็กของเรากลุ่มนี้จะเดินไป ควรจะเป็นเส้นทางที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะไม่มีวันยอมแพ้ เราจะไม่มีวัน ท้อแท้หรือหมดหวังนะคะ ในการที่จะช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้ค่ะ ขอมาโฟกัสที่คำว่า at risk students นะคะ หรือว่านักเรียนกลุ่มเสี่ยงนะคะ ในที่นี้ดิฉันขอเน้นนะคะ ที่เด็กกลุ่มที่มีโอกาส มีความเสี่ยงที่เขาจะไม่ประสบความสำเร็จ ทางด้านวิชาการนะคะ ในที่นี้เราก็พูดถึงการอ่านออกเขียนได้นะคะ นั่นก็แปลว่าเขาอาจจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ ที่แน่ๆคะแนนภาษาไทยออกมา คะแนนการอ่านการเขียนออกมา เขา ก็คือเด็กที่ได้เกรด0หรือ 1 เท่านั้นนะคะ เราจะโฟกัสที่เด็กกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเด็กกลุ่มนี้อาจจะมีพฤติกรรมนะคะบางอย่างที่เป็นปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับคนอื่น หรือแม้กระทั่งในบางครั้งก็อาจจะเป็นพฤติกรรมที่ขัดแย้งในตนเองนะคะ ซึ่งก็จะมีผลต่อความสำเร็จในการเรียนของนักเรียนนะคะ จาก การวิจัยงานวิจัยหลาย ๆ งานนะคะ พบว่า ครอบครัวนะคะ มีบทบาทสำคัญมากๆ background หรือภูมิหลังของนักเรียน มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้เด็กกลุ่มนี้นะคะ กลายเป็นนักเรียนที่มีความเสี่ยงที่จะ ไม่ประสบความสำเร็จในการเรียนหนังสือนะคะ ขอยกตัวอย่างเช่น ความยากจนนะคะ หรือความที่เขาไม่ได้คือไปเรียนหนังสืออยู่ในพื้นที่ที่ ภาษาที่ใช้ในโรงเรียนไม่ใช่ภาษาแม่ของตัวเอง ในกรณีของเด็กในประเทศไทยก็คืออาจจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ ที่พอเด็กกลับบ้านเด็กก็ใช้ภาษาอื่น เมื่อมาที่โรงเรียนมาใช้ภาษาไทย อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหานะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้อง concern หรือว่าเราต้อง คำนึงถึงนะคะ นั่นก็คือว่าแน่นอนในโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะจะมีนักเรียนกลุ่มนี้อยู่ การช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ ควรจะลงมือกระทำอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่าควรจะต้องติดตามประเมินผลเด็กๆด้วยอะค่ะว่า เขาจะ ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ กระบวนการต่างๆที่จะช่วยเหลือเนี่ยจะต้องเป็นไปได้ทั้งภายในและนอกห้องเรียนเดี๋ยวขออนุญาต ย้อนกลับไปพูดถึงประเด็นแรกก่อนนะคะว่าควรลงมือให้เร็วที่สุดในที่นี้เนี่ย ดิฉันหมายความว่า เมื่อเด็ก ครูผู้สอนจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะคะว่านักเรียนเนี่ย มีปัญหาตรงไหนแม้กระทั่งชุดฝึกที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ พัฒนามาเองโดยที่ว่าผู้พัฒนาอยากพัฒนาอะไรก็พัฒนาขึ้นมานะคะแต่เราได้ เข้าไปทำกิจกรรมเราได้ไปสัมภาษณ์ครูเราได้ไปศึกษาหาจุดหรือประเด็นที่เด็กมีปัญหานะคะเราก็จะหยิบเฉพาะจุดนั้นมาพัฒนานักเรียนนะคะซึ่งโฟกัสหรือว่าจุดเน้นของการใช้นำเทคนิคนี้มาใช้กับชุดฝึกนี้คือเน้นการพัฒนาเป็นรายบุคคลนะคะหรือเป็นกลุ่มย่อยค่ะ แล้วก็ โอเคเรากลับมาที่ PowerPoint อันที่2นะคะ กระบวนการในการช่วยเหลือเนี่ยที่บอกว่าต้องเป็นไปทั้งในและนอกห้องเรียนคือมันจะไม่ยุติธรรมกับเด็กอื่นๆถ้าเรานำเอา วิธีนี้หรือชุดฝึกชุดนี้ไปใช้แต่ในห้องเรียนนะคะเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ย มีศักยภาพที่สูงมากนะคะถ้า แนวทางในการสอนนักเรียนนั่นก็คือเราจะต้องพัฒนานักเรียนให้ได้ เป็นไปให้ได้ศักยภาพสูงที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การลงมือช่วยเหลือเด็กกลุ่มที่เรียนไม่ค่อยเรียนตามเพื่อนไม่ค่อยทันเนี่ยค่ะ นำมาใช้นอกห้องเรียนจะได้ผลค่อนข้างเยอะกว่าและดีกว่าทำให้เด็กในคลาสใหญ่ไม่เบื่อด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอาจารย์คุณครูทุกท่านลองดูนะคะมันอาจจะนำไป ประยุกต์ใช้ในห้องเรียนได้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ห้องเรียนนั้นความสามารถของนักเรียนเป็นไปในแนวทางเดียวกันใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวิธีการที่เราจะนำชุดฝึก scaffolding เนี่ยไปใช้ช่วยเหลือนักเรียนหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเรียนอ่อนนะคะโดยวิธีอื่นๆก็ตามจะได้ผลมากกว่าถ้าเราแยกเด็กเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็ไม่เฉพาะ ภาษาไทยนะคะทุกๆวิชาแล้วก็ไม่ใช่แค่กลุ่มเล็กธรรมดาในกลุ่มเล็กๆนั้นน่ะ ระดับความสามารถของเด็กควรจะใกล้เคียงกันด้วยนะคะ บางคนอาจจะต้องเรียนเดี่ยวด้วยซ้ำไปนะคะถ้าเกิดว่าเขามีความสามารถที่แปลกแยกจากเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ ถ้าในแง่ของ ของ อันนี้คุณจะต้องบอกว่าเป็นนโยบายนะคะที่สำหรับผู้บริหารว่าแนวทางในการช่วยเหลือจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยควรจะต้องมีรองรับสำหรับนักเรียนในทุกๆชั้นนะคะแล้วก็คอยติดตามประเมินผลเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยเขาสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวเปลี่ยนไปก็อาจจะทำให้เขาดีขึ้นนะคะโดยที่เขาอาจจะไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงอีกต่อไปแล้วนะคะ ปัจจัยที่สำคัญมากๆปัจจัยหนึ่งนะคะนั่นคือปัจจัยทางสังคมนะคะจะเห็นได้ว่านักเรียนที่เรียนไม่ค่อยเก่งนักเรียนที่มีโอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จในการเรียนเนี่ยมีแนวโน้มว่ายังไงคะถ้า จากงานวิจัยหลายๆงานหรือจากที่เรารับรู้กันทั่วๆไปก็คือว่านักเรียนก็จะไม่อยากมาโรงเรียนบางทีก็ออกจากโรงเรียนกลางคันนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ บางคนก็อาจจะมาแล้วไม่มีความสุขนะคะในที่สุดก็เลิกเรียนไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิด ทางโรงเรียนนะคะทางคุณครูทางเพื่อนๆนะคะ มีความเป็นมิตรให้ความช่วยเหลือนะคะให้ โรงเรียนจัดกิจกรรมอื่นๆหรือหาแนวทางในการช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้ ด้วยมิตรไมตรีนะคะด้วยความเป็นกัลยาณมิตรสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นสิ่งที่ดึงให้เด็กกลุ่มนี้นะคะยังอยากที่จะมาโรงเรียนอยู่ต่อไปนะคะ ประเด็นต่อไปที่ดิฉันจะขอพูดถึงนะคะก็คือเป็นต้องเรียกได้ว่าเป็นทฤษฎีที่อยู่เบื้องหลังนะคะของเทคนิค scaffolding นั่นคือแนวคิดในการพัฒนาความสามารถในการเรียนรู้ของไวกอสกี้นะคะ ถ้าดูจากภาพนี้นะคะดูวงในสุดนะคะวงในสุด can do independently นะคะ อันนี้หมายความว่าเป็นวงที่ หมายถึงความสามารถของเด็กที่ถ้าครูไม่เข้าไปช่วยเลย เราจะทำได้แค่นี้นะคะ ถ้ามองอย่างนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าไวกอสกี้เขามองว่าคนเราสามารถพัฒนาความรู้ได้นะคะดิฉันก็เชื่อมั่นอย่างนั้นเช่นกันนะคะคือดิฉันเชื่อในความเป็นพหุปัญญานั่นคือคนเราไม่ได้เก่งซะทุกอย่างคนเราอาจจะเก่งหลายอย่างแต่ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะคะ ในส่วนที่เราไม่เก่ง มันอาจจะ เก่งขึ้นมาได้ถ้าเผอิญเรามี ครู นะคะหรือมีผู้ใหญ่ นะคะที่มีความสามารถมากกว่าหรือเพื่อนที่มีความสามารถมากกว่าเข้ามาช่วยนะคะจะเห็นว่าวงที่สองนี้หมายถึงว่าความสามารถที่เด็กสามารถพัฒนาขึ้นมาได้ อย่างเช่นเด็กหญิงอุดมลักษณ์และเด็กชายสิทธิกร อาจจะเป็นคนที่ ไม่มีอัจฉริยภาพทางด้านภาษา ซึ่งมีความเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าได้รับความช่วยเหลือจากคุณครู หรือไม่ใช่คุณครูก็ได้นะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่มีความสามารถ แล้วก็หรือเพื่อนที่มีความสามารถมากกว่า เข้ามาช่วยเหลือ เด็กหญิงอุดมลักษณ์อาจจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาในวงที่2เนี่ยสักขนาดนี้ นะคะ คือเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึง แต่สิทธิกรเนี่ย เขาอาจจะเพิ่มมาจนถึงสูงสุด ของวงที่2เลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลอย่างที่บอกนะคะว่าเราก็เน้นให้ช่วยเด็กให้ พัฒนาได้สูงสุดตามศักยภาพเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ ส่วนในวงสุดท้ายเนี่ยนะคะเป็นวงที่ถ้าเกิด ไม่มีอัจฉริยภาพทางด้านนั้นนะคะ ต่อให้ครูช่วยขนาดไหน ผู้ใหญ่ช่วยขนาดไหน ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนที่สำคัญที่สุดคือโซนที่2เนี่ยค่ะ โซนที่ 2 ที่เราเรียกว่า zone of proximal development นะคะซึ่งหลายๆ คนนักการศึกษาหลาย ๆ คนรู้จักดีนะคะ ซึ่ง เป็นแนวคิดของไวกอสกี้อันนี้เป็น เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานเป็นทฤษฎีพื้นฐานที่นำไปสู่การพัฒนาเทคนิค scaffolding ขึ้นมาค่ะ เรามาดูความหมายของเทคนิค scaffolding นะคะ ต้องบอกว่า scaffold นะคะ scaffold ภาษาไทยเราเรียกว่านั่งร้าน ทุกๆคนจะเห็นว่า เวลาที่เราสร้างตึก นะคะ ต่อให้เป็นบ้าน2ชั้น หรือตึก 10 ชั้นนะคะ เราจะต้องมีนั่งร้านเพื่ออะไรเพื่อที่ คนงานคนก่อสร้างจะได้ค่อยๆสร้าง ค่อยๆขึ้นไปก่อสร้างตึกแต่ละชั้นให้งดงามนะคะ ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยเปรียบเสมือน scaffold ก็จะเปรียบเสมือนความช่วยเหลือของครูนะคะ ที่จะให้กับเด็กที่จะให้ค่อยๆแบบ เยอะขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนในที่สุดแล้วเนี่ยเด็กก็เปรียบเสมือนกับตึกที่สวยงาม ตึกที่งดงาม ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย นั่งร้านก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ความช่วยเหลือของครูก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วนะคะ ถึงจุดนั้นเราจะเห็นว่าตึกที่งดงามเหล่านี้ไม่เคยปรากฏนั่งร้านอยู่เลย เพราะมันจะถูกถอนออกมาจนหมดนะคะ อันนี้ ดิฉันขอพูดถึงเรียกว่าไงดี เรียกว่าจะพูดเฉพาะ keyword หรือคำสำคัญนะคะว่าความหมายของ scaffolding นะคะ จะในประเด็นสำคัญของมันก็คือการที่ครูค่อยๆสร้างโครงสร้างความรู้ให้กับเด็ก นะคะจากง่ายไปยาก จากซับซ้อนน้อยไปซับซ้อนมากนะคะถ้ามองภาพด้านขวามือจะเห็นได้ชัดว่าจากจุด start นะคะก็จะเริ่มขึ้นไปเป็น step ที่ 1 ที่ 2 ที่ แล้วก็สุดท้าย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นในชุดฝึกนะคะ ซึ่งเราจะแสดงให้คุณครูเห็นใน คลิปต่อๆไปเนี่ยนะคะ จะเห็นว่า บางชุดฝึกอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ 4 หรือ 5 แบบฝึกอะค่ะ บางครั้งมันอาจจะเป็น 10 มันอาจจะเป็น 15 หรือบางครั้งมันอาจจะเป็น 17 หรือ 20 ด้วยซ้ำไปนะคะ นั่นแปลว่า ความช่วยเหลือของครูนะคะ ก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ดิฉันขอยกตัวอย่างนิดนึงนะคะ อย่างเช่น เราจะเริ่มจากง่ายไปยาก อย่างเช่น ถ้าเราจะให้เด็กหา จับใจความสำคัญ ใจความสำคัญที่ง่ายที่สุดที่พบเยอะที่สุด มันอาจจะปรากฏเป็นประโยคแรกหรือประโยคสุดท้าย ในชุดฝึกแรก ๆ เราอาจจะให้เด็กเลือกแค่ เอ๊ะ ให้ขีดเส้นใต้ว่ามันอยู่ใจความสำคัญคือ ประโยคแรกหรือประโยคสุดท้าย ต่อมาเริ่มยากขึ้น มันอาจจะปรากฏอยู่ตรงกลาง เด็กอาจจะ เอ๊ะ มันจะอยู่ข้างหน้าสุด หลังสุด หรือตรงกลาง แล้วท้ายที่สุดมันอาจจะต้องไปถึงจุดที่ว่า มันต้องอ่านทั้งหมด แล้วก็ จับใจความสำคัญออกมาโดยใช้เป็นคำพูดของตัวเอง อันนี้เป็นต้น อันนี้คือเป็นลักษณะของการ scaffold จากง่ายไปยากนะคะ หรือมันอาจจะเป็นในลักษณะที่ เราอาจจะแรก ๆ อาจจะมี choice มีตัวเลือกให้ ต่อมาเริ่มค่อยๆ ตัดตัวเลือกออกนะคะ หรือแรก ๆ มีคำใบ้ให้ ตอนหลังเริ่มตัดคำใบ้ออกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งสุดท้ายเราหวังว่าเด็กจะทำภาระงานนั้นได้ด้วยตัวเอง ตามที่เราต้องการ โดยที่เราไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรเลยนะคะ ในการที่จะนำเอา เทคนิค scaffolding ไปใช้นะคะ คุณครูอาจจะมีหลายวิธี จริงๆนี้ตรงนี้เป็นภาพที่ ค่อนข้างสรุปได้ค่อนข้างดีว่า วิธี scaffold หรือความช่วยเหลือของครูจะออกมาหน้าตายังไงนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเช่นนะคะ visual นะคะ นั่นก็คืออาจจะเป็นรูปภาพ มีภาพให้เด็กดูนะคะ หรืออาจจะเป็นของจริง นะคะ เด็กเห็นของจริงเด็กจะได้ไอเดียมากกว่านะคะ หรือ ครูอาจจะใช้ ภาษาแม่ของเด็ก นะคะ ในกรณีที่เด็กเป็นเด็กชาติพันธุ์นะคะ เป็นไปได้ว่า ครูที่มีความรู้ภาษาทางชาติพันธุ์นั้น อาจจะช่วยเด็กเล็ก ๆ ได้มากกว่านะคะ โดยเฉพาะเด็กอนุบาลหรือเด็กป.1 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้การให้เด็กอ่านออกเสียงในระยะต้นนะคะ read aloud นะคะให้เด็กอ่านออกเสียงอาจจะช่วยนะคะช่วยได้ดีกว่าให้เด็กอ่านในใจ คือจริงๆแล้วท้ายที่สุดเราต้องการให้เด็กอ่านในใจได้อะนะคะ แต่ว่าในช่วงแรกการช่วยอาจจะเป็นการลักษณะของการอ่านออกเสียงออกมานะคะ หรือจะเป็นไปความช่วยเหลือในแง่ที่ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ หรือ ครูใบ้ด้วยบอกใบ้ด้วยท่าทางนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีการช่วยเหลือในลักษณะที่ อาจจะเป็นจัดเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ ซึ่งจะช่วยได้ดีกว่ากลุ่มใหญ่นะคะ จะเห็นข้างล่างนะคะ ด้านล่างคือ sentence structures starters หมายถึงว่าอันนี้ตัวอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่าโครงสร้างประโยคภาษาไทยเองก็เช่นกัน จะหัดให้เด็กแต่งประโยค อาจจะไม่ใช่อยู่ๆสั่งมาเลยว่าแต่งประโยค ที่มีคำว่ากินมา 5 ประโยคหรืออะไรอย่างเนี้ยนะคะ อาจจะต้องมีการช่วยเหลือโดยการ อาจจะมีประธานกริยา แล้วก็ ขีดเส้นใต้ให้เด็กเติมในช่องว่างเฉพาะกรรมเป็นต้นนะคะ คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้เริ่มต้นจากให้เขา ทำเองทั้งหมด เราอาจจะเริ่มต้นจากการเติมคำในช่องว่าง แล้วค่อยๆลด ความช่วยเหลือนั้นลงไป จนในที่สุดเขาสามารถแต่งประโยคได้ด้วยตัวเองนะคะ ความช่วยเหลืออีกอย่างหนึ่งอาจจะต้องเชื่อมโยงเข้ากับ background หรือภูมิหลังของนักเรียนนะคะ เช่น เราจะสอนเด็กชาติพันธุ์ เราคงไม่มาพูดถึง BTS นะคะ เราคงจะไม่มาพูดถึงสยามพารากอนในกรุงเทพอะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะ ผังกราฟิกลักษณะต่างๆนะคะ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า graphic organizer ไม่ว่าจะเป็น Venn diagram family tree หรือว่า อะไรล่ะคะ mind map อย่างที่เราหลายๆ คนนิยมใช้ สิ่งเหล่านี้สามารถนำมาช่วยเด็กได้ดีค่ะ นะคะ การช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นไปคุณครูอาจจะช่วยด้วยคำพูด คุณครูอาจจะช่วยด้วยวิธีการสอนหรือกระบวนการสอน หรือคุณครูอาจจะช่วยเด็กๆด้วยสื่อการสอนนะคะ ในแง่ของคำพูดอาจจะเป็นลักษณะของการตั้งคำถามและให้เด็กตอบนะคะ หรืออาจจะเป็นการบอกใบ้บางทีเด็กก็นึกไม่ออกอะค่ะ เราก็อาจจะต้องแบบมีการบอกใบ้กันเกิดขึ้นบ้างนะคะ หรือให้เด็กคิดออกเสียง เด็กอาจจะตอบมาแล้วเนี่ย มันอาจจะยังไม่ครบถ้วนกระบวนความเราอาจจะต้องให้ตัวครูเองอาจจะต้องขยายรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างจากคำตอบของเด็กนะคะหรือใช้คำอื่นที่มีความหมายเดียวกันเช่นยกตัวอย่างง่ายๆอะค่ะคำยากๆอย่างเช่นรับประทานอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องเหลือแค่กิน หรือว่า คือบางครั้งเนี่ยคือภาษาไทยยากนะคะจะมีทั้ง คำศัพท์ ที่ใช้กับพระสงฆ์หรือคำราชาศัพท์ในระยะแรกนี่อาจจะต้องเริ่มต้นจากคำที่ง่ายๆก่อนคำว่าสุนัขอาจจะต้องเรียกว่าหมาซึ่งเด็กคุ้นเคยกว่านะคะสุกรอย่างเงี้ยต้องเก็บไว้ก่อนนะคะต้องหรืออาจจะต้องบอกเด็กว่ามันก็คือหมูนั่นเองนะคะอาจจะต้องให้เด็กใช้คำที่มันธรรมดานะคะ อย่าลืมให้เวลาเด็กคิดด้วยนะคะ ครูจะต้องให้เด็กคิดแล้วก็ คือครูบางคนใจร้อนนะคะอาจจะต้องเรียกว่ายังไงอะให้เวลาเด็กนิดนึงให้เขาคิดนะคะ ในระยะแรกๆของเด็กกลุ่มชาติพันธุ์นะคะอาจจะต้องใช้ประโยคที่เด็กคุ้นเคยบ่อยๆเช่น นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่5คือใช้อย่างนี้ทุกวันหรือนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมา เด็กจะค่อยๆเข้าใจคือมันจะเป็นคำพูดมันจะเป็นประโยคที่ได้ใช้บ่อยๆนะคะเอาละถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วนะคะ อย่างเงี้ยซึ่งเป็นคำพูดที่พูดอยู่ บ่อยๆนะคะเด็กก็จะได้นะคะการจังหวะการพูดของครูจะมีความสำคัญมากอย่าเพิ่งพูดเร็วนะคะแล้วก็ออกเสียงให้ชัดเจนแน่นอนถ้าครูออกเสียงไม่ชัดเด็กก็ไม่ชัดตามนะคะอย่าลืมนะคะ อาจจะใช้เพลงใช้อะไรประกอบด้วยนะคะตรงนี้ที่ฉันขอพูดรวมๆนะคะว่าในแง่ของกระบวนการเรียนการสอน คุณครูอาจจะเลือกใช้ขอย้ำว่า ไม่มีวิธีการสอนใดที่เป็นวิธีการสอนที่ดีที่สุด คุณครูอาจจะต้องดู learning style ของเด็กนะคะอย่างที่บอก scaffolding เน้นการช่วยเหลือเป็นรายบุคคลอยู่แล้วเด็กบางคน ต้องมีเกมเข้ามาช่วยนะคะเด็กบางคนชอบที่จะให้ครูเล่าให้ฟังนะคะ เด็กบางคนอาจจะทำได้ดีถ้าครูให้เขาลงมือปฏิบัตินะคะอาจจะต้องดู learning style หรือสไตล์การเรียนรู้ของเด็กเป็นหลักนะคะแล้วก็ครูควรจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะโยงเข้าสู่ความ เรื่องราวที่เป็นชีวิตส่วนตัวของนักเรียนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วที่ดี มากๆอย่างหนึ่งก็คือครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ สุดท้ายค่ะ สุดท้ายของการที่เราจะนำเทคนิค scaffolding มาใช้นะคะก็คือในด้านของสื่อการสอน ซึ่งในที่นี้ เราเอาชุดฝึกมาช่วยนะคะอย่างที่เราผลิตขึ้นมา จริง ๆ มันอาจจะเป็นอย่างอื่นด้วยนะคะ อาจจะเป็นบัตรคำพร้อมภาพประกอบนะคะ หรือจะเป็น วัสดุของจริง วัสดุอย่างอื่น ตัวแรกเลยที่เขียนว่าผังกราฟิกเนี่ยได้ผลค่อนข้างดีนะคะ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น mind map หรือ diagram ชนิดต่างๆนะคะ เด็กจะเห็นเด็กจะเข้าใจได้ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดิฉันขอปิดท้ายด้วยว่า ไม่มีวิธีการใดที่ดีที่สุด เสมอไปในทุกโอกาส คุณครูอาจจะต้องปรับ นะคะ อาจจะต้องปรับให้เหมาะกับเด็กคนนั้น แล้วก็ขอเน้นว่าเทคนิค scaffolding เมื่อนำมาทำเป็นชุดฝึกแล้วเนี่ยเราโฟกัสหรือเราเน้นที่การช่วยเหลือเด็กเป็นรายบุคคล หรือเป็นกลุ่มย่อยที่มี ความสามารถใกล้เคียงกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ